สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่ติดตามรับฟัง ทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณ ที่ติดตามมาตลอดนะครับ ผมหนุ่มลูกทุ่งวัยมันราชัน Wannonam วันนี้ครับก็จะพาเดินเข้าไปดูสระ ที่วัด เทพประธานนะครับ ตรงนี้ที่เขา จะสร้างเจดีย์นะครับ แต่ว่าทางนี้มันเป็นด้านหลัง ก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับ ห่างกันประมาณสัก 30-40 เมตรได้ประมาณนี้ เนาะแต่ว่าอันนี้ผมจะเดินไปสระนะครับ เดินไปสระใหญ่ สระที่กินพื้นที่ไปประมาณ5 ไร่นะครับ ก็รกนิดนึงนะครับ จะลุยเข้าไปตรงนี้ครับ ปกติมันสร้างตอนที่เขาสร้างใหม่ๆไม่รกนะครับ เป็นทางเดินเข้า เดิน ได้ปกติ แต่ว่าวันนี้มาฝนตกมาครับ ประมาณสัก 3-4 เดือนคืนหลังนี่ หญ้าก็เริ่มรกแล้วครับ เข้ายากนิดนึง แต่เคยเดินมาทางนี้ครับ ก็จะเดินไปทางนี้เหมือนเดิมครับ นะก็ใกล้จะถึงแล้วครับ ก็เกือบถึงสระแล้วครับ เดินมาก็จะเป็นลานแบบนี้ครับ ที่มันไม่เกิดนี่ เป็นหินนะครับ ที่มันไม่เกิดนี่มันเกิดไม่ได้ เพราะมันเป็นหิน เป็นก้อนหินเต็มนะครับ มันไม่มีดินผสมเนาะมีแต่ก้อนหิน ก้อนหินเล็กๆวางทับกันก็เลย เกิดไม่ได้ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเนาะ นี่ข้างหลังนี่ครับนี่ ที่มองเห็นนิดๆเนี่ย ก็สร้างเจดีย์ครับ อันนี้ก็มาดูบรรยากาศตอนเช้า อันนี้ก็เป็นขอบสระนะครับ ขอบสระอันนี้ก็เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามเนาะเป็น ป่าไม้เขาสวยงามดีครับ นี่เป็นสระแต่ยังไม่ได้ข้ามไปนะครับเป็นหลุมเป็นร่องนะเขาทำร่องไว้ อันนี้ข้ามมาแล้วครับข้ามมาแล้วก็มาดูน้ำก็ ตอนนี้น้ำเยอะครับเยอะแล้วก็ลึก ลึกแล้วครับตอนนี้เนาะ บรรยากาศมีนกมี อะไรบิน ตกใจนะมันได้ยินเสียงผมเดินมันตกใจแล้วบิน นกกระยางขาว เยอะแล้วครับน้ำเยอะแล้วเกิดขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วครับครึ่งหนึ่งเลย มันจะมีพักสองพักเนาะครับที่นู่นเนาะเกือบถึงพักที่สองแล้วครับ พักที่หนึ่ง พักที่หนึ่ง พักที่สองก็คือขอบสระนะครับมันจะเป็นร่องลงไปนิดๆเนี่ยครับตรงที่มีต้นไม้เกิดนะครับ เป็นร่องลงไปนิดหนึ่งเป็นพักใครพักมันเนาะ มันขึ้นมาถึงพักที่หนึ่งแล้วครับน้ำเนาะ เยอะครับน้ำเยอะแล้ว นี่เป็นขอบสระ อันนี้เป็นหลวงพ่อสมเด็จองค์ปฐม สมเด็จองค์ปฐมสวยงามครับ นี่ที่เป็นขอบสระนะครับ ก็มองเห็นสมเด็จองค์ปฐม ชัดเจนครับเป็นวัดเหมือนกันนะครับนี่ก็วัดเนาะ อันนี้ก็เป็นสระ ซึ่งเรามาดู เข้ามาถ่ายให้พี่น้องรับชมนะครับเพราะว่ามัน ไม่ได้เข้ามานานนะผมก็เลยอยากเข้ามาเล่นก็เลยเดินเข้ามาแต่เช้าครับ พอดีไปเยี่ยมวัด ใหม่สันติสุขมานะครับ ที่ปากทางเข้าวัดเทพประธานเนาะ วัดใหม่สันติสุข อันนี้ก็คือเนินที่เขาจะสร้าง มหาเจดีย์นะครับ เนินที่จะสร้างมหาเจดีย์ เนินดิน ครับเขา วางเนินดินไว้ก่อน เพราะยังไม่ได้สร้างเพราะว่าตอนนี้สร้างสมเด็จองค์ปฐมอยู่ครับ สมเด็จองค์ปฐมก็ยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่ยังเหลือตกแต่ง สร้างมา11 ปีแล้วครับ11 ปีเนี้ย แต่เริ่มสร้างมาเนาะ11 ปีแล้ว นี่ก็จะเป็นสระเป็นขอบสระครับน้ำก็ลึกนะครับถึงขอบสระ ถึง บันที่หนึ่งเนาะบันที่หนึ่ง บันที่สองก็คือ ตรงขอบสระนะครับบันที่สองนั่นในบันที่หนึ่ง ก็ถือว่าลึกนะครับ ลึกพอสมควรเนาะเพราะว่าน้ำมันท่วมหินเลยครับ ขึ้นมาหนึ่งเท่านะครับ ขึ้นมาหนึ่งเท่าประมาณสัก6 เมตรเนาะ น้ำท่วมหินนี่ครับ ทั้งหมดนี่นะ6 เมตรนะ มันขึ้นประมาณ3 เมตรนะ น้ำนะครับน้ำ แต่เขาถือว่าลึก ลึกเหมือนกัน ลึกแล้วก็กว้าง ขึ้นลำบากครับลงไปแล้วเนาะขึ้นลำบากมากแต่ผู้ใหญ่ ลงไปนี่ก็ขึ้นลำบากครับ สวยครับสวยสระนี่สวยมากครับแต่เขาทำมาใหม่ๆนี่สวยมาก อันนี้หญ้ามันเกิดขึ้นรอบๆแล้วเนาะ การที่หญ้าเกิดก็ดีครับมันไม่ทำให้ บ่อมันทรุดลงไปนะครับบ่อมันทรุดหมายถึงว่า น้ำเซาะแล้วก็มันทรุด น้ำเซาะแล้วก็เป็นร่องเป็นไรลงไปเนาะแต่ว่าก็ดีครับดี อันนี้ก็สมเด็จหลวงพ่อองค์ปฐม